สวัสดีค่ะ เชฟนริศรานะคะ เมนูข่าวของเราในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเมนูที่เกี่ยวกับการสัมภาษณ์ธุรกิจผู้ประกอบการค่ะ ซึ่งธุรกิจที่เราจะสัมภาษณ์นะคะ ก็จะเป็นธุรกิจหอพักค่ะ เนื่องจากที่พักเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยสี่ที่มีความสำคัญในการดำรงชีวิตนะคะ ซึ่งธุรกิจที่เชฟผู้ช่วยของเราจะไปสัมภาษณ์ ก็จะเป็นธุรกิจหอพักแวนด้านะคะ ซึ่งเป็นหอพักสำหรับนักศึกษาค่ะ เชฟผู้ช่วยของเรานะคะ ก็จะมีเชฟภัสรา เชฟกษิดิศ เชฟสุนิสานะคะ แล้วก็เชฟเบญจวรรณค่ะ ขอเชิญรับชมค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ กลุ่มเรานะครับ ก็ได้ทำการศึกษาเกี่ยวกับธุรกิจหอพักย่านรังสิตนะครับ โดยมีสมาชิกในกลุ่มดังต่อไปนี้ครับ
ค่ะภัสรา พานิชขจรกุลค่ะ
ครับกษิดิศ จินาครับ
ค่ะพิรุฬห์รัตน์ ศรีแจ่มค่ะ ค่ะสุนิสา สุดใจค่ะ ค่ะเบญจวรรณ อุสาหะค่ะ
ครับนะครับ ซึ่ง กลุ่มเรานะครับได้ทำการศึกษาหอพักนะครับ ย่านมอรังสิตนั่นก็คือหอพักแวนด้านะครับ อยู่หน้ามอรังสิตเลย ทางเข้าก็คือเข้ามาในเมืองเอกก็จะเจอเลยนะครับ โดยทั้งนี้นะครับผมก็จะส่งต่อให้กับพี่แป้งนะครับ เพื่อเอ่อเกริ่นนำทำความรู้จักเบื้องต้นเกี่ยวกับหอพักนะครับ นะครับงั้นเดี๋ยว เชิญพี่แป้งเลยครับ
ธุรกิจหอพักนะคะ เป็นธุรกิจที่อยู่กับประเทศไทยมาน่ะอย่างยาวนานนะคะ แต่การจะประกอบธุรกิจหอพักนะคะ ให้ประสบความสำเร็จนะคะ ต้องขึ้นอยู่กับปัจจัยหลาย ๆ อย่าง เช่นทำเลที่ตั้ง ความเสี่ยงจากเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึง การบริหารของผู้ประกอบการเป็นต้นนะคะ ทั้งนี้ธุรกิจหอพักค่ะ ยังมีผลตอบแทนที่น่าสนใจและน่าดึงดูด ให้มีผู้ประกอบการรายใหม่ ๆ เข้ามาทำธุรกิจ เพราะธุรกิจหอพัก เป็นการสร้างทรัพย์สินที่มั่นคงและถาวร ที่สามารถเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ไปผลประโยชน์ได้เป็นเวลานานนะคะ ในข้อดีก็ยังมีข้อเสียอยู่นะคะ ผู้ประกอบการควรจะศึกษาและเพิ่มเติมด้วยค่ะ เพราะธุรกิจหอพักเป็นธุรกิจที่ใช้เงินลงทุนสูง อัตราการคืนทุนช้า เจ็ดถึงสิบ ปีค่ะ กำไรโดยเฉลี่ยน้อยนะคะ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งยังมีข้อกฎหมายและข้อบังคับต่างๆ อีกมากมาย ทำเลใกล้มหาวิทยาลัยรังสิตนะคะ มีนิคมอุตสาหกรรม แหล่งชุมชน และเส้นทางผ่านของรถไฟฟ้า ถือว่าเป็นทำเลที่ดีสำหรับการประกอบธุรกิจหอพัก ซึ่งเราสามารถสังเกตได้จากรอบๆมหาวิทยาลัยค่ะ ที่มีหอพักเป็นจำนวนมาก แม้ทางมหาวิทยาลัยจะมีหอพักนักศึกษาภายในมหาวิทยาลัยให้บริการแก่นักศึกษา แต่ก็ไม่เพียงพอกับจำนวนนักศึกษาค่ะ ธุรกิจหอพัก จึงเกิดขึ้นมาเป็นจำนวนมากเพื่อรองรับนักศึกษาที่ต้องการที่อยู่อาศัยขณะศึกษาเล่าเรียน และหอพักแวนด้าค่ะ เป็นหอพักที่มีกลุ่มของพวกเราได้เลือกมาทำกรณีศึกษาในครั้งนี้สำหรับการศึกษาในรายวิชา อี ซี โอ สี่เจ็ดสาม เศรษฐศาสตร์การจัดการค่ะ เพราะหอพักแวนด้าเป็นหอพักที่มีธุรกิจมายาวนานมากกว่า สิบ ปี เป็นหอพักที่มีชื่อเสียงและได้รับความไว้วางใจจากนักศึกษา และผู้ปกครอง ทำเลที่ตั้ง เป็นทำเลที่ดีและผู้ประกอบการธุรกิจก็มีประสบการณ์มาก และมีความชำนาญในการดำเนินธุรกิจหอพัก หอพักแวนด้าจึงเหมาะสมแก่การเป็นกรณีศึกษาของธุรกิจหอพัก ที่ประสบความสำเร็จในย่านมหาวิทยาลัยรังสิตแห่งนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะกลุ่มของเรานะคะก็จะมาทำรายงานเกี่ยวกับธุรกิจหอพักนะคะซึ่งวันนี้เราก็จะมาพูดคุยกับคุณโนพลานนะคะซึ่งชื่อเล่นนะคะก็คือนับนับปรางนะคะซึ่งเป็นผู้ดำเนินธุรกิจหอพักย่านมหาวิทยาลัยรังสิตชื่อหอแวนด้าค่ะ
ค่ะพวกเราขออนุญาตเรียกอ่าคุณน้า คุณน้าปางนะคะค่ะแล้วเออคุณน้าปางช่วยแนะนำอีกครั้งได้ไหมคะเกี่ยวกับหอแวนด้าให้เรารู้จัก
ก็หอเวนด้าก็ ตั้งมานานแล้วนะ ก็ก็นักศึกษาพอรู้จักกันเยอะ ค่ะ ทั้ง ในอินเทอร์เน็ตเขาก็รู้จักในเว็บในในไลน์ในพวกเนี้ยรู้จักเยอะ แล้วก็พ่อแม่ผู้ปกครองก็ ก็ยินดีที่จะให้ลูกๆมาอยู่ที่นี่นะคะก็ก็มีชื่อเสียงเหมือนกันในทางด้านดีนะ
ค่ะ
ค่ะ
คุณน้าเปิดธุรกิจหอพักแวนด้ามาได้กี่ปีแล้วคะแล้วอะไรคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้คุณน้า มีความคิดที่จะเปิดหอแวนด้า
ก็คือปีนี้เข้าปีที่สิบเอ็ดแล้วนะ ก็ถือว่านานพอสมควร อืมจุดเริ่มต้นก็คือ ธุรกิจนี้อาจจะเป็นแบบดูแล้วไม่ง่ายแหละแต่มันก็ไม่ยากนะ มีปัญหาเราก็แก้ไขได้ ลงทุนก็สูงอยู่แต่ดูทำเลที่ตั้งที่เหมาะสมก็พอไปได้ ดำเนินไปได้ดี ค่ะ
แล้วลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยก็คือจะเป็นนักศึกษาใช่ไหมคะอยากทราบว่ามีลูกค้าภายนอกเข้ามาเช่าหอพักบ้างไหม
ไม่มีเลยทางหอพักเวนด้านี่จะไม่รับบุคคลภายนอกนอกจากนักศึกษาอย่างเดียว ค่ะ
อ่าแล้วส่วนใหญ่ลูกค้าเขารู้จักหอพักเดือนหน้าได้อย่างไรคะ
ก็ มีรุ่นพี่แนะนำรุ่นน้องแล้วก็ทางเว็บทางไลน์ ทางอินเทอร์เน็ตอะไรประมาณนี้ค่ะ
แล้วคุณน้าคิดว่าอะไรเป็นจุดที่ดึงดูดลูกค้าให้มาในการเช่าพักหอแวนด้าเนี่ยคะ
อืมดึงดูดเหรออยู่ใกล้มอนะคะ แล้วก็สะดวก แล้วก็ปลอดภัยอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ๋อค่ะแล้วในช่วงภาคเรียนปกติหรือช่วงภาคเรียนพิเศษอย่างเช่น summer ค่ะเอ่อ แบบไหนที่มีลูกค้าเข้าพักมากกว่ากัน
ก็ ไม่แตกต่างนะก็ประมาณ คือเท่าๆกันอะไรประมาณประมาณนี้ไม่แตกต่างกันเลย
อืม
ค่ะ
แล้วอย่างนี้เปอร์เซ็นต์ของลูกค้าค่ะในการมาเข้าพักของหอแวนด้าเนี่ยค่ะจากเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดจากหอพักเนี่ยเท่าไหร่เหรอคะ
ก็ถ้าการศึกษาใหม่ก็คือปีหนึ่งอะนะก็แปดสิบเปอร์เซ็นต์ถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่พออืมเทอมสองก็จะมีลดมั่งเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนี้
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
อาจจะจบหรือว่าย้ายที่เรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
แล้วคุณน้าเก็บค่าหอจากลูกค้าเดือนละเท่าไหร่คะแล้วพอจะบอกได้ไหมคะว่ารายได้ต่อเดือนเฉลี่ยประมาณเท่าไหร่
ก็ ต่อเดือนก็ห้าพันห้าร้อยต่อเดือนนะคะ ก็เฉลี่ยแล้วก็เดือนหนึ่งก็ประมาณล้านสี่ล้านห้าอะไรประมาณนี้ค่ะค่ะ
แล้วรายได้หลังจากการที่แบบคุณน้าได้หักค่าใช้จ่ายแล้วอะเพียงพอต่อ การเป็นอยู่ของครอบครัวคุณน้าไหม
ก็พอค่ะพอ ค่ะ
อืมอ่าตอนคุณน้าเริ่มดำเนินธุรกิจเนี่ยค่ะต้องใช้เงินลงทุนค่อนข้างสูงใช่ไหมคะแล้วต้นทุนในการดำเนินคุณน้าได้มาจากทางไหนบ้างคะช่วยเล่าให้ฟังหน่อยไหมได้ไหมคะเช่นแบบเงินเก็บเงินออมหุ้นส่วนอะไรอย่างนี้
ค่ะ ก็ บอกก็ก็ได้นะก็คือได้จากมรดกนะคะจากคุณน้าผู้ชายมั่งคุณน้าน้าปางมั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อ คือช่วยๆกันออกอะไรอย่างนี้
ค่ะ ใช่ใช่
ค่ะแล้วในอนาคตเนี่ยคุณน้าคิดว่าจะขยับขยายธุรกิจนี้เพิ่มอีกไหมคะ
อืม <laughs> ต้องพักไว้ก่อนเพราะตอนนี้คู่แข่งเยอะมาก
พอแล้ว อ๋อ
<laughs> ค่ะ
อ่าแล้วคุณน้ามีหอพักอื่นๆนอกเหนือจากหอแวนด้าอีกไหมคะ
ก็หอแวนด้าเนี่ยค่ะมีที่มอธรรมศาสตร์นะคะแต่เล็กๆไม่ใหญ่เท่าที่มอรังสิตนี่ค่ะแล้วก็ที่
อืม
ตรงนวนครนะคะตอนที่ตรงนั้นก็เป็นแค่
อ๋อ
อืมพนักงานคนทำงานอยู่
อ๋อเป็นแบบเล็กๆเหรอคะ
ก็ใหญ่เหมือนกันนะ
อ๋อแต่แต่ว่าไม่เท่า
ใหญ่ แต่แต่มันราคาก็ไม่เท่ากับนักศึกษาค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
แล้วอย่างนี้การวางแผนอนาคตของหอแวนด้าของคุณน้าเนี่ยจะเป็นยังไงถ้าหากคุณน้าอยู่ในวัยที่เกษียณอายุการทำงานแล้วอะคะ
ก็ต้องส่งมอบให้ลูกหลานต่อไป
ดีจัง
ค่ะ
อยากได้มากเลย ค่ะแล้วส่วนใหญ่คุณน้าเข้ามาดูแลหอพักเองทุกวันหรือว่ามีพนักงานช่วยมาดูแลหอพัก
ก็ส่วนใหญ่เลยนะเข้ามาทุกวันถ้าไม่ติดอะไรแต่ถ้าติดอะไรก็ให้หัวหน้าแม่บ้านดูแลแทน
อ๋อ ก็สำหรับอ่าธุรกิจหอพักอะค่ะมีการจ้างงานลูกจ้างเพิ่มในส่วนไหนบ้างคะแล้วในหนึ่งตึกพอพอจะใช้ลูกจ้างประมาณกี่คนคะ
ก็มีลูกจ้างก็อย่างเช่นมีช่างมีแม่บ้านนะคะ แล้วก็ส่วนหนึ่งตึกก็มีแม่บ้านหนึ่งคนแล้วก็มีผู้ช่วยแม่บ้านหนึ่งคนค่ะ
อ๋อแล้วอย่างนี้การดูแลหอพักเครื่องเครื่องบำรุงเครื่องซ่อมบำบำรุงค่าใช้จ่ายเนี่ยมีมากไหมคะกับรายรับที่ได้
อ๋อก็ รายรับอะได้เยอะกว่าค่ะ
อ๋อ
แต่เราลงทุนไปก่อนหน้านั้นแล้วเราก็แค่ซ่อมบำรุง
อืม
อืมต่อเดือนก็
นิดๆหน่อย
อ๋อ
ไม่ไม่เยอะมากใช่
พอนั่นก็ถือว่าได้ได้อยู่
ใช่ใช่
อ๋อแล้วคุณนาคิดว่าความเสี่ยงหรืออุปสรรคของการทำธุรกิจของแวนด้าเนี่ย ที่เจอเนี่ยมีอะไรบ้างคะ ความเสี่ยง
โอ้ย ความเสี่ยงก็คู่แข่งค่ะตอนนี้เยอะมากเหมือนดอกเห็ดเลย
คู่แข่ง <laughs> ใช่ตึกขึ้นเยอะค่ะ
<laughs> ใช่เยอะมากเมื่อก่อนโน้นของคุณน้ามาขึ้นก็แค่ นิดหน่อยไม่เยอะนะคะตอนช่วงนั้นก็แค่ข้างๆนี่ก็เป็นป่าอยู่เลย
อ่า
นะตอนนี้ก็เป็นอืมดอกเห็ดไปหมดแล้ว
ๆทั้งหลังมอด้วยใช่ไหมคะ
<laughs> ทั้งในซอยทั้งในซอยทั้งในที่ไหนลึกๆอ่ะก็
หลังมอก็เยอะด้วยนะ
ก็หมดเลยเป็นหอพักหมดเลยตอนเนี้ยเยอะมากกลัวกลัวจริงๆ
<laughs> ค่ะแล้ว
แต่ได้ทำเลดี
แล้วสำหรับอ่าคู่แข่งในธุรกิจหอพักทุกวันเนี้ยค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะแล้วคุณน้ามีกลยุทธ์ที่จะต่อสู้ยังไงบ้างคะในปัจจุบันนี้
อืมคู่แข่งตอนนี้ก็มากมายเหลือเกินนะแล้วก็ ลูกค้าอืมน้าปางก็คิดว่ากลยุทธ์ก็คือถือว่าของน้าปางทำเลดีนะแล้วก็ปลอดภัยไปไปมาสะดวกอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ๋อค่ะแล้วคุณน้ามีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะเกี่ยวกับธุรกิจหอพักในปัจจุบันนี้ในย่านมหาวิทยาลัยรังสิตเนี่ยค่ะ
ค่ะ ก็หอพักมีมากขึ้นทำให้มีโอกาส อืม มีโอกาสที่ว่าหอจะว่างมากขึ้น
อ๋อมันจะมีห้องว่าง
ใช่ค่ะใช่ ห้องว่างมาก
อืม
แล้วสำหรับอนาคตเนี่ยคุณป้าคิดคุณน้าคิดว่าธุรกิจหอพักในย่านมหาวิทยาลัยรังสิตของเราเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างคะ
อืม ก็ที่ผ่านผ่านมาหอพักเราก็ก็โอเคอยู่นะแต่ต่อไปอนาคตข้างหน้า น้าปางก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะมันเหมือนเหมือนกับว่าอืมแข่งขันกันอะเยอะอะ
มันแข่งขันกันสูงด้วย
ใช่ใช่
อืม
แต่ถ้าพูดถึงว่า อย่างของน้าปางนี่มันก็ราคาก็ไม่สูงอืมอย่างพ่อแม่ผู้ปกครองเขาก็มาพักให้ลูกมาพักก็โอเคอยู่พอรายได้กับทางบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อ
แต่ถ้าราคาสูงเขาก็ไม่ไหวห้องเราก็จะว่างเยอะอะไรประมาณนี้ค่ะ
อื
ค่ะ
แล้วการที่ทุกวันเนี้ยเอออัตราการเกิดของเด็กอะ ลดน้อยลงจึงทำให้ต่อไปภายอนาภายในอนาคตเนี่ยนักศึกษาก็จะลดลงตามไปด้วยเออคุณน้ามีวิธีการรับมือ กับเรื่องนี้ยังไงคะ
อาจจะอืม ถ้าปางก็คิดว่าอาจจะค่าเช่าก็ยังคงที่อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อืมอาจจะให้ความสะดวกสบายแก่นักศึกษาเพิ่มขึ้นอย่างเช่นอย่างเช่นอาจจะอาจจะนะในอนาคตก็คืออาจจะเพิ่มลิฟต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้เวนด้ายังไม่มีลิฟต์นะคะ
อ๋อ
ว่าไม่ทันแล้ว
<laughs>
เราไม่ทัน
ก็เหมือน
อะไร
แล้ว
เพิ่มความสะดวกสบาย
อาจจะอาจจะใช่ใช่ใช่
ดึงดูดลูกค้าอีกมากขึ้น
ใช่ ใช่
อ๋อค่ะแล้วคุณน้าอยากจะบอกอะไรกับลูกค้าภายในหอพักของคุณน้าไหมคะ
จะบอกว่าอย่าเพิ่งย้ายออกจากแวนด้านะ <laughs> ให้อยู่ที่นี่เรียนจนจบก่อน <laughs> และส่วนอย่างอื่นก็ อืม อยู่ที่นี่ก็แวนด้าก็สะดวกสบายปลอดภัยไปมาสะดวกอะไรอย่างนี้ใช่ค่ะเออ
อ่าแล้วสุดท้ายนี้คุณน้ามีอะไรอยากจะแนะนำกับผู้ประกอบการรายใหม่ที่จะเข้ามาดำเนินธุรกิจหอพักไหมคะ
อืมอยากจะบอกอยู่แต่ <laughs> แต่น้องฟางก็ไม่ค่อยรู้จักใครก็คืออยากจะฝากบอกไปด้วยว่าอย่าเพิ่งอืมสร้างหอพักตอนนี้ <laughs> เศรษฐกิจมันไม่ดี
อ๋อ ให้ให้คุณน้าทำก่อน ค่ะ
<laughs>
แล้วในวันนี้นะคะพวกเราก็ได้ความรู้เพิ่มเติมจากประสบการณ์โดยตรงนะคะ
ใช่ค่ะแลกเหรียญหน่อยค่ะ
จากคุณน้านงคานนะคะ
ค่ะ
หรือคุณคุณน้าปานนะคะที่นำประสบการณ์ดีๆมาให้พวกเรานะคะ
ค่ะ
ที่วันนี้พวกเราก็ต้องขอขอบคุณคุณน้านงคานเป็นอย่างมากนะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้พวกเราก็มีของขวัญเล็กๆน้อยๆนะคะมอบให้คุณน้าด้ว้ยสำหรับการสัมภาษณ์ครั้งนี้เราเป็นเจ้าของหอหนูใส่อยู่มาสามปีจะจบแล้วค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
โอ ย โอ้ย อยู่จนจบนะค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะคะค่ะ
ค่ะ
หนูอยู่จบแน่นอนค่ะ
ต่อไปนะคะเราก็จะไปเยี่ยมชมบรรยากาศหอพัก หอแวนด้ากันนะคะ
อ๋อ
แล้วก็สัมภาษณ์ผู้อาศัยอยู่ในนี้นะคะค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ค่ะ ชื่อส้มค่ะ
เรียนคณะอะไรเอ่ย
เรียนอยู่เศรษฐศาสตร์ค่ะ
แล้วหอพักที่หอพักแวนด้านี่มานานเท่าไหร่ละ
ก็เข้าปีที่สองอะค่ะ
แล้วตอนนั้นรู้จักหอพักแวนด้าได้ยังไง
เออมีพี่สาวอะค่ะพักอยู่ที่นี่ก่อนที่เขาแนะนำให้มา
แล้วทำไมส้มถึงตัดสินใจเลือกหอพักแวนด้าคะ
มันใกล้มหาลัยดีอะค่ะเดินทางง่าย
ส้มมีความพึงพอใจกับหอทุกวันนี้แค่ไหนคะแล้วก็เพราะอะไร
ก็มีความพึงพอใจมากค่ะเพราะว่ามันอยู่ใกล้มอแล้วก็พวกของกินร้านเซเว่นเงี้ยมันมีเยอะอะค่ะ ก็สะดวก
แล้วอยากให้หอเราเนี่ยปรับเปลี่ยนหรือพัฒนาอะไรเพิ่มขึ้นไหมคะจากปัจจุบัน
อ๋อก็พอดีอยู่ชั้นห้านะคะก็ที่นี่มันยังไม่มีลิฟต์อะค่ะก็อยากให้มีลิฟต์ขึ้น
แล้วส้มอยากบอกอะไรกับเจ้าของหอเพิ่มเติมไหมหรือว่าคนในหอก็ได้ค่ะพี่พนักงานที่อะไรเงี้ยค่ะ
ก็ก็ดีอยู่แล้วค่ะแบบมันก็ปลอดภัยแล้วก็แม่บ้านอย่างนี้ก็ดูแลดีค่ะ
ขอบคุณนะคะสำหรับที่ให้เรามาสัมภาษณ์วันนี้ ขอบคุณน้องส้มนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเลเนาะวันนี้เดี๋ยวเลนอกจากอยู่เป็นสมาชิกในกลุ่มนะคะ เลก็จะมาอยู่ในฐานะลูกค้าด้วยนะคะ
ใช่
ขอให้เลแนะนำตัวหน่อย
ค่ะชื่อเลนะคะอยู่คณะเศรษฐศาสตร์ปีสามค่ะ
แล้วเลรู้จักหอแวนด้าได้ยังไงคะ
ก็ ตอนมาสมัครครั้งแรกค่ะก็คือเราจะทัวร์หน้ามออยู่แล้วว่ามีหออะไรน่าอยู่มากและทีนี้ก็คือเห็นหอนี้ซึ่งมันใหญ่ดีแล้วมันคิดว่าแบบปลอดภัยด้วยมียามมีอะไรเงี้ยค่ะแล้วแบบอากงเขาก็อยากจะให้อยู่ด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอยู่หอหญิงค่ะ
อ๋อหอแวนด้านี่เป็นทั้งหอหญิงแล้วก็หอรวมเหรอคะ
ใช่ค่ะ
แล้วหอแวนด้าค่ะ ตอนนั้น อ่ามีใครแนะนำเลไหมหรือว่าเลมาแล้วเพราะเดินดู
ดวงค่ะ ดวงเลย <laughs> ก็คือแบบเดินดูคือว่าเวลาเราสมัครเนี้ยค่ะก็คืออยากจะได้หอที่มันอยู่หน้ามออยู่แล้วเนี้ยค่ะเพราะว่าคิดว่ามันสะดวกแล้วเราเป็นคนที่ตื่นสายด้วยเลยอยากจะเดินทางแบบสะดวกอะไรอย่างนี้ก็เลยมาเจอหอนี้มันใหญ่ด้วย
แล้วเลอยู่ที่หอพักแวนด้ามานานเท่าไหร่แล้วคะ
ปีนี้ปีที่สามแล้วค่ะอยู่จนจบเลยใช่ค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ แล้วเลเอ่อ อยากให้หอพัฒนาอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ก็ อยู่ชั้นสามนะคะถึงมันจะไม่เหนื่อยมากแต่ก็อยากให้มีลิฟต์นะคะเมื่อย <laughs> ค่ะ
แล้วเลมีความพึงพอใจต่อหอเนี่ยมากน้อยแค่ไหนเพราะอะไรยังไง
พอใจมากเลยค่ะคือว่ามันมีความปลอดภัยสูงด้วยแล้วก็แม่บ้านยามเจ้าของเนี่ยเขาเป็นคน friendly มากคือเขาชวนเราคุยตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะเขาแบบไม่ได้ถือตัวหรืออะไรเงี้ยค่ะคือมีความปลอดภัยสูงด้วยคนอยู่ภายในหอพักก็คือดีด้วยค่ะไม่เกิดไม่เกิดเรื่องไม่เกิดราวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รู้สึกเหมือนอยู่บ้านเนาะ
ใช่ค่ะคือดีมากแม่บ้านดูแลดีเป็นกันเองสุดๆ
แล้วเลอยากให้หอพักเนี่ยปรับเปลี่ยนหรือพัฒนาอะไรเพิ่มขึ้นจากณวันนี้บ้างไหมคะ
ก็อยากจะให้มีลิฟต์นะคะถึงจะอยู่ชั้นสามไม่เหนื่อยมากแต่ก็ก็เหนื่อยอยู่ <laughs> ก็อยากให้มีนะ
แต่สบายเนาะ
อยากอยากให้มีลิฟต์อ่าใช่ค่ะ
แล้วเลมีอะไรอยากจะบอกกับพี่เจ้าของหอเพิ่มไหมคะ หรือว่าพี่พนักงานคนอื่น
ก็อยากจะขอบคุณนะคะที่ดูแลดูแลดีมากคือแบบว่าวันไหนที่แบบป๊ามาส่งเนี่ยเขาก็จะมาเข้ามาทักทายอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบไปไหนมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือถามแบบคือดูแลดีจริงๆคือดีกว่าบ้านเราอีก <laughs> ค่ะคือแบบดีมากใช่ค่ะมีความสุข
ๆอ่าแล้วขอบคุณนะขอบคุณเลด้วยที่ว่าวันนี้
ค่ะ
ยอมเป็นในฐานะลูกค้าด้วยแล้วก็เป็นทั้งสมาชิกกลุ่มด้วยนะคะก็ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ครับทั้งนี้นะครับเราสามารถสรุปได้ว่านะครับ ที่มาของ หอแวนด้านะครับก็เกิดมาจาก แหล่งทำเลที่ตั้งที่มาจากมรดกซึ่งเป็นมรดกของคุณน้าคุณน้าใช่ครับก็คือ ทำให้เห็นมุมมองว่าเออเรามีแหล่งที่ตั้งอยู่แล้วเป็นแหล่งทำเลที่ดีใกล้มหาวิทยาลัยรังสิตเขาก็เลยเลือกตัดสินใจที่จะลงทุนโดยแหล่งเงินทุนส่วนนั้นนะครับก็จะเป็นแหล่งเงินทุนที่ไม่ได้เกิดจากการกู้ยืมผ่านธนาคารนะครับแต่จะเกิดจากการกู้ยืมผ่านเครือญาติและก็มรดกที่ตกทอดมาพวกสินทรัพย์ทั้งหลายนะครับ ซึ่งในการตัดสินใจเปิดกิจการนะครับโดยเน้นจุดขายอยู่ที่หนึ่งนะครับราคา ก็คือจะให้เป็นราคาทั่วๆไปไม่สูงมากสอง เน้นในเรื่องของ เอ่อความสะดวกสบายในการเดินทาง โดยเฉพาะ เด็กนักศึกษาม.รังสิตครับสามนะครับเน้นถึงเรื่องความปลอดภัย สี่นะครับ เน้นถึงเรื่องความสะอาดครับ ห้านะครับเน้นถึงเกี่ยวกับ ที่จอดรถ สิ่งอำนวยความสะดวกในหอพักครับครับ ทั้งนี้นะครับก็ยังสามารถสรุปได้อีกว่าในการที่ดำเนินธุรกิจหอพัก ย่านม.รังสิตนะครับในปัจจุบันมีการเกิดขึ้นของธุรกิจหอพักย่านรังสิตเยอะแยะมากมายทำให้เกิดการแย่งชิงของส่วนแบ่งทางการตลาดนะครับทำให้ อาจจะเกิดการ ที่มีห้องว่างในอนาคตเนื่องจากว่ามีสถานที่พักให้เด็กเลือกเยอะเกินไปแต่จำนวนลูกค้า ไม่เท่ากับจำนวนหอพักที่มีในย่านนี้นะครับอาจส่งผลให้เกิดผลกระทบอย่างนี้ได้ครับ เพราะฉะนั้นนะครับแผนพัฒนา ของธุรกิจหอพักแวนด้านะครับก็จะเป็นรูปแบบของการพัฒนาหอพัก ในเรื่องของอรรถประโยชน์ในการเลือกของผู้บริโภคนะครับก็คือของลูกค้าที่จะมาพักก็ยกตัวอย่างเช่นสิ่งที่คุณน้าจะพัฒนาก็คือ ลิฟต์เพื่ออำนวยความสะดวกเพื่อเป็นจุดขายเพื่อ ช่วยในการเลือกของลูกค้าช่วยในการตัดสินใจว่าเออ หอพักนี้ทั้งใกล้มอทั้งสะดวกมีลิฟต์ เป็นต้นนะครับ
สำหรับวันนี้นะคะเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ได้รับชมกันไปแล้วนะคะสำหรับธุรกิจหอพักแวนด้าซึ่งธุรกิจนี้นะคะก็ถือว่าเป็นธุรกิจหอพักที่อาจจะมีความแตกต่างกับหอพักโดยปกติสักหน่อยเนื่องจากว่าธุรกิจหอพักสำหรับนักศึกษานี้เนี่ยก็จะมีช่วงที่อาจจะมีรายได้ที่ลดลงจากการที่นักศึกษาได้ปิดภาคเรียนอย่างนี้เป็นต้นนะคะซึ่ง ผู้ประกอบการธุรกิจที่จะทำสำหรับนักศึกษานี้เนี่ยอาจจะต้องบริหารจัดการที่ดีทั้งในเรื่องของการเงินแล้วก็บริหารวางแผนล่วงหน้าให้ดีค่ะ ซึ่งส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้ธุรกิจนี้ประสบความสำเร็จนะคะ ส่วนหนึ่งก็คือ location ของธุรกิจนี้ค่ะ อย่างหอพักแวนด้านี้เนี่ย ตั้งอยู่ในบริเวณหน้ามหาวิทยาลัยเลย ฉะนั้นเนี่ยจึงสะดวกสำหรับนักศึกษาจึงมีผู้มาเข้าพักเยอะค่ะ เมนูต่อไปของเราจะเป็นอะไรนะคะ โปรดติดตามรับชมในตอนต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ